หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระราม4ของเราวันนี้บุกมาแถวเสาชิงช้าค่ะ ตรงนี้คือโรงเรียนภารตะวิทยาลัย ตรงข้ามกับวัดสุทัศน์ ตามหาพิกัดความอร่อย อันนี้เป็นร้านเหมือนรถเข็นนะคะ ชื่อร้านเขาคือร้านหมูปิ้งสูตรอากง มีแค่นี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
นี่แหละค่ะหมูปิ้งสูตรอากง ตำนานหมูปิ้งที่ขายมายาวนานกว่า 65 ปี จวบจนวันนี้ก็เจน 3 แล้วล่ะค่ะ โดยมีเจ๊หง ลูกสาวคนโตของครอบครัว รับช่วงต่อทั้งหมด พร้อมทีมงานคุณภาพ ปิ้งย่างหน้าเตาถ่านรวม 4 คน ซึ่งแต่ละวี่แต่ละวันปิ้งกันมือระวิงค่ะ แบบไม่หยุดพักกันเลยทีเดียว
Signature ของร้านก็จะเป็นหมูปิ้งกับทอดมันที่ทางร้านทำเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเรากินทอดมันเราก็กินทอดมันแค่นี้เลยนะคะ ทอด อันนี้ทอดใช่ไหมคะ
อันนี้ทอดค่ะ
แต่อันนี้คือไม่นะ เอามาจิ้มด้วย
เอามาปิ้งก่อนค่ะ แล้วก็จิ้ม แล้วก็ปิ้ง แล้วก็จิ้ม แล้วก็ปิ้ง แล้วโรยด้วยกระเทียมและพริกไทยถูกต้องค่ะ
ทอดมันนี่ก็ใส่กระเทียมเหรอคะ
เหมือนกันทุกรายการค่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
เรียกว่าร้านนี้สร้างตำนานโรยกระเทียมและพริกไทยเลยล่ะค่ะ รวมถึงทอดมันปิ้งที่ต้องเอาไปทอดก่อนแล้วถึงเอามาปิ้ง ซึ่งก็ถือเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยอีกเช่นกัน
ขายเป็นรถเข็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยไหมคะ
สมัยก่อนอากงจะเป็นรถสามล้อถีบอะค่ะ
อ่าฮะเป็นการสัมภาษณ์ที่หลับตาคุยกันไปเลยนะคะ
ก็
พวกหนูลืมตาไม่ขึ้น พอหนูมายืนข้างหลังลมก็มาทางนี้
มาเนี่ยเขาแกล้ง
โอ้โห
จากสามล้อสู่รถเข็นริมทางที่โด่งดังและขายดิบขายดีจนคิวแน่น ต้องจดออเดอร์แล้วรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ปกติเท่าที่ทราบมาที่นี่ ร้านขาย 10:30 นะคะ คิวเนี่ยบางคนเนี่ยจองมาก่อนหน้า วันนี้ก็มีก็คือออเดอร์มาก่อน บางคนก็เพิ่งโทรศัพท์เข้ามาออเดอร์ วันนี้กี่คิวแล้วนะ
วันนี้ประมาณอยู่ที่ 12 คิวค่ะ
ไหนขอหนูดูได้ไหมมันนี่คือทอดมันมีขายทอดมัน
ทอดมันค่ะ
หมูนี่คือหมูปิ้ง
หมูปิ้งค่ะ
กรอกคือไส้กรอก หนูชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนสั่งทุกอย่างจริงๆ ถ้าหนูจะกินตอนนี้
ค่ะ
หนูจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง
ค่ะ หลังจากที่ออเดอร์แล้วนะคะ
รอนานสุด
สอบถามจากลูกค้าก็คือ 2 ชั่วโมง
ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนแถวนี้แล้วอะแต่ว่าก็ยังต้องกลับมากิน ส่วนตัวคือชอบลูกชิ้นเนื้อกับหมูปิ้งค่ะตั้งแต่ขายอยู่ที่เข็นเป็นรถถีบขายอยู่วัดพระพิเรนไม่เหมือนใครตรงที่ว่าเขามีการโรยกระเทียม น้ำมันกระเทียมแล้วก็พริกไทยโรยพริกไทยอะค่ะ เป็นสูตรของที่นี่โดยเฉพาะที่อื่นไม่มีซื้อไม่กี่ไม้นะแต่ว่าต้องรอ
รอนานยังคะตอนนี้
ก็ประมาณ15 นาที20 นาทีได้
อีกกี่นาทีกว่าจะได้เห็นพี่
ไม่แน่ใจว่าดูคิวแล้วอยากกินของอร่อยต้องรอค่ะ
ปกตินี่คือถ้าสมมติว่าเป็นออเดอร์เป็นวันอย่างนี้ได้ไหมสมมติหนูจะมาอย่างเงี้ย
ล่วงหน้าได้เลยค่ะซึ่งขณะนี้หลังจากที่โซเชียลออกไป ก็จะมีออเดอร์ล่วงหน้าประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะคะ
โอ้โห สมมติวันนี้หนูโทรมาหาปุ๊บหนูบอกว่าหนูอยากกินหมูปิ้ง
ค่ะ
ได้กี่โมงคะ
ชมเมื่อเช้าใช่ไหมคะเราก็จะดูว่าถ้าคิววันนี้ 11:30ไม่มีเราก็จะให้เป็นคิวแรกก่อนแต่ถ้ามีก็คือจะ run คิวลงมาแต่ถ้าอย่างวันนี้เนี่ยคิวมันจะอยู่ที่บ่าย 2แล้ว
โอ้คุณผู้ชมดูเราวันนี้ตอน
ค่ะ
4:30 ปรากฏว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเปิดไหมคะ
ร้านปิดค่ะหยุดวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะ
ร้านปิดกี่โมงคะ
ร้านปิดประมาณ6 โมงค่ะโดยประมาณ
อุ้ยทันไหมอะถ้าเกิดดูรายการเรา4:30แล้วอยากออกมากินยืนเฝ้ารอมาเลยอย่างเงี้ย
มาเลยค่ะถ้า4 โมงหลังจาก4 โมงไปแล้วเนี่ยบางเมนูก็จะ
ไม่เหลือ
เริ่มทยอยหมดนะคะก็มารอ
ตอนนี้คือลืมตาไม่ขึ้นแล้วครับผม คือ
อ่ะนี่แค่ยืนคุยนะคะเนี่ยหมวยยังกระอักควันขนาดนี้แล้วถ้าเป็นคนย่างหน้าเตาล่ะจะขนาดไหนไปดู
หูร้อนมากจริงคือปกติเรายืนเฉยๆเราก็รู้สึกว่าเราร้อนแล้วใช่ไหมคะ พอเรามายืนอยู่ตรงนี้มันร้อนแถวเนี้ยค่ะแล้วข้างบนมันก็มีไอแล้วก็มีควัน ไม่ใส่ปลอกแขนหรืออะไรหน่อยเหรอคะ
มัน ไม่ถนัดไม่ถนัด
นี่คือเจลีค่ะผู้ซึ่งยืนหนึ่งเรื่องการปิ้งหน้าเตาไม่ว่าจะร้อนเบอร์ไหนเจลีก็เอาอยู่
ตอนนี้คือมันชินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเป็นนานแล้วลูก
อันนี้คือต้องปิ้งเลเวลแบบสุกเลยไหมคะ
ไม่สุกมาก
ไม่ต้องสุกมากมือแรกนี่ยังไม่ตัดอันไหม้นะคะเดี๋ยวพอขยับไปนิดนึงเจ๊ฮุ้งเขาจะเริ่มตัดอันไหม้ เหงื่อแตกแล้วเดี๋ยว โอ้ เตาแรกผ่านไปมาเตาที่สองเจ๊ฮุ้งค่ะเตาที่สองนี่คือ
อันนี้ปิ้งแล้วจิ้มจิ้มแล้วมาปิ้งใหม่ค่ะแล้วโรยกระเทียมพริกไทย
ปิ้งจิ้มอย่างนี้กี่รอบคะ
ถ้าเป็นหมูก็ทอดมันอย่างละ1รอบถ้าเป็นลูกชิ้นทุกอย่างเลย2รอบอย่างต่ำ
แม่กระเทียมวันวันหนึ่งใช้กี่หม้อคะไม่น่าจะพอนะเยอะอยู่
ประมาณ5ค่ะ
5อันเติมนะ ถ่านนี่คือเติมทั้งวัน
ใช่ค่ะ
บอกเลยทีมงานของเจ๊ฮุงแต่ละคนอึดจริงๆทั้งร้อนทั้งควันทั้งเหนื่อยแต่ทุกคนก็สู้ค่ะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้เหรอคะเจ๊นาทำงานด้านสายการบินมาก่อนเป็นเซลล์ขายที่นั่งบนเครื่องบินแล้วก็ทำบริษัททัวร์
โอ้มีหน้า
เป็นไกด์พาทัวร์ด้วยโอ้ขอบคุณค่ะ
เราก็จะได้ต้อนรับลูกค้าได้ดีมาก
พี่ลีก็จะเป็นมือปิ้งมือหนึ่งว่ามือวางอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเจ๊ฮุ้งที่จะช่วย โคงานให้มันรันงานให้มันเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ คุณหมูนี่ก็จะเป็นคนที่บางทีจะต้องไปเอาวัตถุดิบในบ้านออกมา
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
ใช่ตัวเจ๊นาเองก็จะช่วยรันคิวหน้างานแล้วก็จัดคิวให้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการที่ถกเถียงกันมารอนานเราจะพยายามระบายให้เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ ลูกค้ามารออะไรอย่างนี้ โหเป็นระบบแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะเจ๊หุงเขาก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานได้รองรับลูกค้าได้เต็มที่แล้วทำยังไงก็คุยกันว่าเราจะทำยังไงดีนะคะว่า ให้ตอบรับและให้ลูกค้าประทับใจและรอน้อยที่สุด
ค่ะ
ใช้เวลารอน้อยที่สุด
แอบถามนิดนึงค่ะคิวมันเยอะๆเนี่ยบางทีลูกค้ามาบางคนเอามาก่อนมาหลังคนนี้แซงคิวฉันมาก่อนนู่นนี่นั่นทำยังไงคะแก้ปัญหาวิธีการพวกนี้ยังไง
ค่ะ แก้ปัญหาก็คือทุกคนจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันใครมาก่อนก็ รันงานออกไปก่อนก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าก็บอกว่ารอ
ได้ก่อน
นานน้อยลงก็คือ1ชั่วโมงบางคิวก็ครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอเค โอ้ มีแบบว่าความสนิทสนมช่วยได้ไหมคะเรื่องเวลารอคิว
ถ้าในอดีตช่วยได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้จดออเดอร์หนูไปหรือยังนะคะ
จดแล้วค่ะ
คุยไปเพลินๆนี่หนูชวนคุยไปเรื่อยๆ1
แล้วค่ะ
ชั่วโมงผ่านไปหนูจะได้กิน
เผื่อจะได้ใช่ไหมคะ
หนูยืนรอเนี่ย1 ชั่วโมง เจ๊นายังไม่เลิกรับโทรศัพท์เลยนะคะน่าจะแบบว่าถ้าต้องรอคิวอาจจะแบบนานมากเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตบุกไป ครัวที่บ้านได้ไหมคะถ้าบ้านไม่ไกลจากตรงนี้
ได้ค่ะ
หนูขอไปดูวิธีการทำดีกว่าว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับต่างๆนานาเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นสมัยอากงอาม่า
ค่ะ
เขาทำอะไรยังไงกันบ้าง โอ้โหโอ้โห วันหนึ่งแม่เสียบกี่กิโลดีกว่าค่ะ
40 โล
เริ่มต้นก็แม่ขายทอดมันที่ตลาดแล้วเหลือก็เลยมาลองเสียบปิ้งดู
ตียังไงให้มันเหนียว
ต้องฟาด
ต้องฟาดมันเหรอคะแม่ฟาดมัน
ใช่
พี่แกงนี่ตีเองไหมคะ
สมัยก่อนตำจนครกแตกตำจนครกแตก ตอนนี้รับเขา
กว่าจะเปลี่ยนได้นี่คือ
ก็ประมาณเกือบ20 ปีอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ป้าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็เท่ากับเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก ไปฝังเข็มขากลับบ้านรถแท็กซี่ป้าบอกว่าให้ผ่านหน้าร้านพอได้เห็น
หน่อย
ก็มีกำลังใจมากขึ้น
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยง ธัญพืชตราไร่ทิพย์ ร้านหมูปิ้งสูตรอากงอยู่ข้างโรงเรียนภารตะวิทยาลัยย่านเสาชิงช้าค่ะจะโทรจองหรือจะ walk in บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องรออย่างใจเย็นและเชื่อใจความอร่อยที่รังสรรค์จากเจ๊เจ ทีมงานคุณภาพปิ้งหมูกันได้เลยเพราะเขาตั้งใจทำทั้งหน้าร้านทั้งในครัวและในระหว่างที่รอออเดอร์ก็ตามเจ๊หุงไปที่บ้านค่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากร้านไปดูกันว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับที่แท้ทรูเป็นยังไงและวันนี้เรายังได้รับโอกาสพูดคุยกับเจ้าของสูตรตัวจริงอีกด้วย
อากงสวัสดีค่ะ นี่ คนนี้เลยเรียกว่าเป็นต้นตำรับของทั้งหมูปิ้ง ของทั้งทอดมัน
65 ปีแล้วเนาะ 2,500 ใช่ไหมพ.ศ. 2500
กว่าอีก
กว่า 2,500 อีก
อันนั้นอากงไงพ่อของเขาอะค่ะ พ่อของพ่อ
อ๋อ ตั้งแต่รุ่นอากงนู่นเลยใช่ไหมคะป้าเริ่มทำหมูปิ้งกับทอดมันได้ยังไงคะ
เริ่มต้นแล้ว
ขายลูกชิ้น
ค่ะ
ไม้ละ5 ตังค์
จ้ะ
แล้วมาหมูปิ้ง
แล้วก็ทอดมันปิ้ง
ใส่กระเทียมพริกไทยอีก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย เป็นการทดลองยังไงถึงได้สูตรนี้มาคะ
เริ่มต้นก็แม่ขายทอดมันที่ตลาดแล้วเหลือ เราก็ไม่รู้จะเก็บยังไง ก็เลยมาลองเสียบปิ้งดู
พอปิ้งแล้วก็อยากให้แตกต่างจากของปิ้งทั่วไป อากงจึงคิดสูตรความอร่อย ด้วยการโรยกระเทียมเจียว และพริกไทยป่นลงไปด้วย นอกจากช่างคิดแล้ว ที่นี่ยังช่างเลือกค่ะ เลือกแต่ส่วนดีและของดีๆ มาทำขายนั่นเอง
ของเราใช้หมูส่วนสันคอค่ะ มันจะมีมันอยู่ในตัวค่ะ แล้วมันจะไม่แข็งกระด้างค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ซอสอันนี้
หมูอันนี้25 โล เราจะหมัก2 รอบ เพราะต้องเสียบรอบแรกก่อน แล้วก็เข้าตู้เย็น อันนี้เราก็จะเสียบเอาไว้เพื่อเอาไปขายวันรุ่งขึ้น หมักแล้วขายเลยมันยังไม่เข้าเนื้อค่ะ เวลาปิ้งแล้วรสชาติมันยังไม่จัดจ้าน เราทิ้งเอาไว้ประมาณ1 คืน มันจะเข้าเนื้อแล้วหมูมันจะไม่แข็งด้วยนุ่ม เพราะว่าน้ำตาลมันจะเข้าไปรัดในตัวหมูอะค่ะ น้ำตาลปี๊บอะค่ะ
บอกเลยว่าเบื้องหลังความอร่อยต้องยกนิ้วให้อาม่าเขาละค่ะ เพราะมือหนักตักตวงเอง แถมยังนักเลงนั่งเสียบเองอีกต่างหาก
คุณมาดูนะคะว่าแม่ใช้หมูเยอะมาก นี่คือ 12 บาทคือแบบให้แบบเต็มๆชิ้นใหญ่ๆไปเลยทีเดียว หมูมันจะมีเส้นแม่ต้องเสียบฝั่งเส้นนอนหรือเส้นตั้ง
เส้นนอน
เส้นนอน
ค่ะ เสียบไปเถอะเสียบไปเถอะเสียบได้ไม่เป็นไรเสียบไป
วันหนึ่งแม่เสียบกี่กิโลดีกว่าค่ะ
40 โลนี่25 โล
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง
แม่ช่วงที่ผ่านมามีช่วงที่หมูราคาแพงอะทำยังไงกันตอนนั้น
เสียบเล็กหน่อย
ตรงนี้คือการล้อมวงกันของครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเสียบไม้
เดี๋ยวเขา ทำอะไรกันเสร็จแล้วก็มาช่วยกันเสียบ
แม่บอกว่านั่งเสียบกันทั้งวี่ทั้งวันค่ะทำกันเองในครอบครัวจ้างคนเสียบไม่คุ้ม แม้กระทั่งทอดมันก็ทำเอง ตีเอง ทอดเอง ไม่พึ่งพาใครเลยจริงๆ กว่าจะได้กินหลายขั้นตอนเด้อค่ะเด้อ
ปลาอะไร
เป็นปลาน้ำดอกไม้
ค่ะ
ตียังไงให้มันเหนียวให้มันหนึบ
ต้องฟาด
ทำได้ดูต้องฟาดมันเหรอคะแม่ฟาดมัน
ใช่
ไม่ใช้เครื่องตีเหรอคะแม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แม่เขาไม่ยอมใช้
ใช้ไม่เป็นเครื่อง
คือสมัยก่อนขายแบบไหนก็ทำแบบ
ก็ทำแบบนั้น
เคล็ดลับยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีอันนี้
น้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำกระเทียม
ต้องใส่น้ำกระเทียม
อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เอง
และเด็ดสุดก็คือพริกแกงจัดจานแน่นด้วยเครื่องเทศเรียกว่าโขลกกันจนครกแตกกันเลยทีเดียว
พริกแกงนี่ตีเองไหมคะทำเองไหมคะแม่
ตอนนี้รับเขา
สมัยก่อน
สมัยก่อนตำจนครกแตกตำจนครกแตก
ไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะวันหยุดจากเลิกเรียนวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ต้องมานั่งตำเครื่องแกงจนตอนหลังไปทำงานจริงๆแล้วบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่ ซื้อเครื่องแกงเจ้าที่เราแบบพอทานได้อร่อยก็ทำบ้างเปลี่ยนไม่ต้องทำเองแล้ว
มีคนบอกว่ากว่าจะเปลี่ยนได้นี่คือทะเลาะกันเลย
ก็ประมาณเกือบ20 ปีอะค่ะ
เดี๋ยวนะ ยื้อกันไปยื้อกันมา20 ปี
ใช่ค่ะ
เรื่องเครื่องแกงอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายทำไมแม่ถึงยอมเจ้านี้
ก็ลูกสาวบอกไม่ตำไม่ตำก็ต้อง
ไม่ตำไม่มีใครช่วยตำแม่คนเดียวก็ทำไม่ได้
ไม่มีใครช่วยตำ
คือถ้าไม่ตำทอดมันก็ไม่ได้ขาย ก็เลยโอเคยอมก็ได้อย่างเงี้ย
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อแกง
ทุกวันนี้ทำทอดมันกี่โลคะ
ประมาณ30 โล
30 โล
ทอดมัน30หมูปิ้ง40ฟาดอย่างนี้เหรอแม่
ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อ๋อแม่อย่าฟาดแม่อย่าเพิ่งฟาด
อย่าเพิ่ง
คลุกไปเรื่อยๆค่ะ
คลุกไปเรื่อยๆก่อน
แม่เอาจริงๆตอนนี้มันมีเครื่องแล้วแม่ไม่ใช้เหรอคะ
มันอย่างนี้ดีกว่า
มันอร่อย
มันเหนียวดีด้วย
อ๋อแรงมือมันเหนียวกว่าทุกวันนี้ใครตีบ้างแม่ตีคนเดียว
แม่คนเดียวค่ะ
ดูปรมาจารย์หน่อย โลเดียวนี่แม่อาจจะไม่ชิน
ตีไปเรื่อยๆจะเหนียว
ตอนนี้มีใครที่สามารถแบบ ตีทอดมันได้อีกอ๋อเจ๊หุงรับสืบทอดมาทุกวิชาชีพเลย
ค่ะ
อ่ะดูมือเก๋าเขาตีมันต้องแบบนี้โลเดียวแม่บอกสบายตัวเล็กๆอย่างหมวยไม่น่าจะไหวค่ะแม่บอกว่าให้ไปเพิ่มเนื้อเพิ่มหนังมาก่อนไป
ดูในโทรทัศน์นะตัวใหญ่ใหญ่
ว้าย
ดูอย่างนี้นะตัวนิดเดียว
แซวหลานเก่งนะแม่หลังจากตีจนได้เนื้อทอดมันที่เหนียวแล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันที่กำลังร้อนพอดิบพอดีทอดมันปลาน้ำดอกไม้เนื้อหนึบๆรสชาติเผ็ดจัดจ้านก่อนนำไปปิ้งตามสูตรอากงขายเพียงไม้ละ12 บาทเท่านั้นค่ะ หลังจากล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับก็ถึงออเดอร์ที่รถเมล์สั่งไว้แล้วล่ะค่ะไปชิมกันว่ารสขนาดไหน
หลังจาก1 ชั่วโมงผ่านไป ทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะได้มารับประทานกันแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวลองชิมแบบเปล่าๆว่าเป็นยังไง มันหอมมันหวานมันเผ็ดมันมีรสชาติอยู่แล้วกินกับข้าวเหนียวคือเลิศเลยค่ะไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนแปลกมากคือเราแต่อร่อยนะคะ หรือว่าอยากจะแบบกินให้มันมีรสชาติเพิ่มเติมเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกเนี่ยนะคะก็ใส่นี่ได้เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดกลิ่นชะพีนตราเด็กสมบูรณ์นะคะใส่อันนี้เข้าไปมันก็จะเพิ่มรสชาติความเผ็ดความแซ่บ ใครที่แบบชอบรสชาติที่เผ็ดแซ่บลุยอันนี้เลยค่ะนี่ มันมีรสชาติแบบ มันเผ็ดมันแบบว่าแซ่บเพิ่มเติม ใครชอบแบบให้มันมีความเผ็ดนิดนึงใส่นี้เข้าไปเลยหอมด้วย
เพื่อความอร่อยและอรรถรสของอาหารทางเราขอมอบเครื่องปรุงเทอร์พีนตราเด็กสมบูรณ์ทั้ง 8 รสชาติให้ค่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ฟ้าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็เท่ากับเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
เวลาอากงขายอากงทำไงบ้างคะ
จิ้มก่อนแล้วเราทุบหลายทีเรามาย่างถ้ามาไกลเราย่าง
ย่างรอเลย
รอไว้ก่อน
เอาให้กลิ่นมันหอมเลย <laughs> ลูกค้าตามกลิ่นเข้ามาแล้วยังไงลูกค้าต้องซื้อแน่เพราะมันหอมมากอย่างนี้ ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว AIS 5G พริกไทยตราไร่ทิพย์ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
ช่วงนี้รถเมย์มีข่าวดีมาบอกค่ะอิชิตันจัดแคมเปญใหญ่ให้กับพ่อค้าแม่ค้ากับแคมเปญอิชิตันยกลัง10 บาท คุณตันเขาฝากมาบอกนะคะว่าลังอิชิตันมีค่าอย่าทิ้งนะคะ เพียงคุณผู้ชมสะสมชิ้นส่วนฝาลังค่ะอิชิตัน เย็นๆหรือว่าใบเล่นี่เลยนะคะครบ12ชิ้นบวกเงินแค่10 บาทคุณสามารถที่จะรับอิชิตันน้ำผึ้งผสมมะนาวขนาด280 มิลลิลิตรฟรีไปเลยอีก1ลัง หรือว่ารสชาติใดก็ได้นะคะสามารถแลกได้เลยค่ะซึ่งคุณผู้ชมนำไปแลกรับฟรีๆกันได้เลยนะคะที่ร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศและแมคโครทุกสาขาค่ะนี่บอกเลยว่าแคมเปญนี้ยิ่งมีคูปองมากยิ่งมีกำไรมากรีบมาแลกกันเยอะๆนะคะ
ร้านหมูปิ้งอากงทำกันเองในครัวเรือนค่ะคนทำก็ทำคนขายก็ขายแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเรียกว่าขยันกันทั้งบ้านเลยทีเดียวโดยเฉพาะเจ๊ฮุงลูกสาวอากงอาม่าขยันกว่าใครเพราะต้องตื่นตี 2ทุกวันเพื่อมาทำข้าวแกงขายยันหว่างพอสายก็ไปขายหมูปิ้งแล้วก็ทอดมันปิ้งกันต่อซึ่งเจ๊ฮุงเองก็กลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัวไปเลยล่ะค่ะ
เจ๊ฮุ้งบอกว่าอากงสอนตลอดเรื่องของการขายของ
จ้าจ้า
ให้สนใจลูกค้าใช่ไหม
เวลาอากงขายอากงทำไงบ้างคะ
เอาใจใส่ใช่ไหม ต้องสนใจใช่ไหม ลูกค้าถึงจะกลับมาหาเรา
นิ่มนวล ลูกค้ามาได้และติดเรา
ว่าคนนี้ชอบกินแบบไหน
จ้า
คนนี้ชอบกินลูกชิ้น ก่อนที่เราจะลูกค้าเดินมาถึงเราต้องทำไง
ต้อง
เอาลูกชิ้นไป
ก่อน
จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหม
จิ้มก่อนแล้ว ทุบหลายทีเข้ามาย่าง
อ่า
ให้หอม
เหมือน
อืม
ๆลูกค้าเดินมาเขาได้กลิ่นเขาก็เลยต้องแวะใช่ไหม
จ้าจ้า
ค่ะ
นี่เทคนิคการขายของกงบอกว่าถ้าลูกค้าจะมาทำไงเรียกลูกค้า
ยังมา
ยังมาไม่ถึง
ลูกค้ามาไกลเราย่าง
ต้อง
ย่างรอเลย
รอแล้ว
รอไว้ก่อน
เอาให้กลิ่นมันหอมเลย
อืมจ้า
ลูกค้าจะได้เดินเข้ามาตามกลิ่นเข้ามาแล้วยังไงลูกค้าต้องซื้อแน่เพราะมันหอมมากอย่างนี้
จ้า
เรียกว่าได้เลือดพ่อมาจนทำให้ร้านรถเข็นเล็กๆนี้ กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วสารทิศเลยทีเดียว ตอนนี้อากงก็อายุอานามปาเข้าไปเลข 8 แล้วล่ะค่ะ และมีโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องมายาวนาน แต่ก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทุกวันค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือ ที่เล่ากันมาคืออากงเป็นคนที่ขยันและทำงานตลอดขายของตลอดอยู่ดีมาวันหนึ่งอากงไม่สบายตอนนั้นเจ๊
ใช่ แล้วเป็นอะไรเขาก็จะทานแต่ยาพารา
ค่ะ
ไม่หาหมอ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาปวดหัวแต่ยังไม่ยอมไปหาหมอบอกไปหาหมอไหมคะบอกไม่ไป
อืม
นั่งประเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแต่พอเข้าห้องน้ำเสร็จออกมา
ค่ะ
เซเซเดินเซเราก็ว่าทำไมเดินเซอย่างนี้ป้าเป็นอะไรไหมเขาก็นั่งหัวตกๆก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพอดีอามาเห็นอาก็เลยบอกว่า
โอเค
ไปหาหมอกันดีกว่า
เป็นอะไรนะคะ
เขาป้าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
ก็เท่ากับเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ค่ะ
ฝั่งขวาด้านขวา
ค่ะ
รักษามาก็ประมาณ8 ปีอะ
ถึงจะป่วยแต่อากงก็สู้ค่ะ บางวันแอบไปเฝ้าดูลูกสาวขายหมูปิ้งก็ทำมาแล้ว
พอเวลานั่งรถไปเจาะไปฝังเข็มแล้วก็ต้องแวะไปโรงพยาบาลกายภาพประมาณ2
แล้วทำยังไง
ชั่วโมงพอผ่าน ขากลับบ้านจะต้องผ่านที่ร้าน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติรถแท็กซี่เข้ามาถ้าเกิดชิดด้านซ้ายจะเป็นฝั่งสวนโรมานีนาถก็จะไม่ผ่านที่ร้าน ป้าบอกว่าให้เบี่ยงขวาเพื่อที่จะออกมาซอยข้างโรงเรียนพลตะเพื่อที่จะผ่านหน้าร้าน
ขอให้ได้เห็นหน่อย
พอได้เห็น ก็มีกำลังใจจากที่พูดไม่ได้ก็ได้แต่ยักหน้าพอหลังๆก็รู้จักเรียกละแบบพูดได้ก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ก็มีกำลังใจมากขึ้นเพราะว่าเห็นของที่ตัวเองทำมาตั้งแต่เริ่มต้นยังอยู่ยังอยู่ยังไม่มีใครเลิกขาย
ค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ภูมิใจในตัวลูกสาวแล้วก็ครอบครัวไหมคะป๊า
สบายแล้ว
สบาย
ถามว่าภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ภูมิใจเนาะเขาต่อยอดธุรกิจอาชีพที่ป๊าทำมาตั้งแต่60กว่าปีที่แล้ว เนาะ
ป้ากุ้ยซิมบอกว่าทุกวันนี้สบายแล้วล่ะค่ะ เพราะมีเจ๊หงเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้ทุกอย่าง แม้ป้าจะพูดน้อย แต่เชื่อว่าป้าภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้สุดๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ตลาดสดพระราม 4 หมดเวลาแล้ว เสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่ 4:15 สวัสดีค่ะ
ตำแตงขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวก
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้